สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอาสมองสุบอน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อยู่ซ่องน้องเอินคือเก่า คนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ย ไปมา
มาพี่
มื้อนี้
พี่ไป
ลงคลิปช้าแหน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่
ไปนำอาลิกพู้นไว้ แล่นแล่นแล่น เออ น้องแทนสิลงเลาะท่งเลาะท่าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง ว่าเพิ่นสิลงหาหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เจ้ดำลงเลาะท่งไฮ่ท่งนายามแลง <laughs> แล่น โอ้ย สีนั่นสีนี่คือเพิ่นฮู้จักนี่ได๋
โอ้ ตาย ตายแดดเนาะ
พี่น้อง ข้าวตายแดดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าววนน้องแคทเพิ่น โอ้ แล่นหาหญ้าเลย เฮ้ย เบิ่งในแถวนี้นะ แท้ก็อยู่โหกอยู่เขานะ ตาย
แดดเบิด
ในสายหำ ในสาย ในสายสิ ไปโตที่
เดี๋ยวบ่เห็น บ่ทันเห็น บ่ทันเห็น
แม่บ่เห็น ในสาย
อีหยังนั่น
พูน ผู้ใดผู้ เลาะเบิ่งข้าวตาย เออ ข้าวตาย ไปย่างย่าง ข้าวเอื้อติ้งก็ตายเนาะ
มาแต่ไส
หามาแต่ไส ได้ยินอยู่ถามนะ
สบายดีพี่น้อง หามาแต่ไส มาแต่ไส สิไปไสอันนี้ บอก อย่าไปเอาบางหญ้าได้นี่ นี่ นี่ นี่
สิลงมาหาเฮ้ย อีแคทว่ายั่วเมือนะแม่ พวมเอามันบ่มา จะน่าสิบ่ได้เมืออีกซะ
เนี่ย เนี่ย
เพิ่นมาเพิ่นเอาเสือโคร่ง
จับผิดก็ยังว่าตัวนี้นะ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อผู้ ห้ามสิไปไส อีหยังเฮ้ย
เนี่ย มันขม ทิมทิม
อู้ย เลีย เลียจับจับเสย ข้าวหญ้า จะแม่นถามเป็น มันเห็นหูยังน่ะ
งูเห่าได้หั่นน่ะ อุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ย ไปเมื่อมาให้ท่านไป ไป
งูเด้องูเด้อ
อุ้ย มาให้ท่านเนาะลูกเนาะ
คันมันใส่นั่นนี่เนี่ยคือจะว่าอึ้งลึงติตี้อ่ะ
งูเห่างูเห่าอุ้ย
อี
มาไปพาบางหยามา
ไปขึ้นไปมัน
ออบ อึ้งอ่าง
อย่า
นาน
พิมพ์
อาใส่หัวลูกอาใส่หัว
เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาอุ้ยหมดสิขึ้นเลยเนาะ เก็บเอาลูกหลานเก็บเอาไว้ไปใส่เลี้ยงอีโบ เอออีโบเด้อลูกเด้อ ใส่หมวกเลี้ยงอีโบ
<laughs>
แน่ ให้ดีเก็บให้ ให้ดีเก็บให้
เก็บเองเก็บเองแล้วก็ดึกเอง
เอาอันนี้
เนี่ย
เอาไปปล่อยเอียงเอา
เอาไผ่เอียงพี่ตีนให้แน่
เงยยาน
เย่ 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 เนี่ย
ถือเอาไผ่เอียงลูก
อ่ะ เอาเมื่อปล่อยเอียงไป ไป
ไปมาให้เอียงไป
หนู
เก็บเอา
คือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก็บเอา
อย่าเหยียบมาให้เอียงมาให้เอียง
หาม
เอียงแหงอยากนะ
โอ้ยอย่าไปเหยียบดิ อ่ะเดี๋ยว ไปไปเมื่อปั่นเอียงไป
จักโมงเลยเนาะ
อื้ออ่างลูกฮะ
ทีมมีอะไรแม่ เลาะให้เลาะหน้าเลาะเบิ่งข่าวตายพี่น้องเอ้ยสิได้กินอยู่บ่คะแนนนี้นะ
โอ้ยน้ำตาลสิกินบ่ งัวแล้วสิได้กิน
ไปยัง
มันกลมมันนกตะกะแตนเขาเสีย
เอ้าเอ้าเอ้า แหวกอีกแล้วแม่
เอออุ้ยอุ้ยงูเห่า
เนี่ย
อุ้ยมาเด้อ
จักหลอกแกกแหลกบางงำนี่
งูเห่าเด้
พี่น้อง ตอนค่ำๆพี่น้องเขาสิไปใส่เบสเด้อพี่น้องเด้อ ตอนใส่ตอนเยื่อง เฮาสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เราเบิ่งเลือดส้มได้เลย
มึงดูนี่ตายเลยนี่
ตายแล้วมันดินมันแห้งมันแตกเขิม จักตัวได้ขาวจักตัวได้หยา <laughs> ไม่อยากว่าเอาโลด
หญ้ามันบ่ได้ตายเลยฮะ
<laughs> โอ้ยพี่น้อง หญ้าเขียวกุบเขียวกอง มีแต่แหว่จักแหว่หาอีหยัง
มาแล้วบ่อื้อนะหั่นน่ะน่ะญาติงูเห่าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมา
ไปเด้อไปเด้อเฮ้ยเฮ้ย เพิ่นแห้งก็คือ
อย่างดิ อื้ออื้อ ญาติงูเห่าดิอุ้ย
เกิบกา ทั้งปลายมันน่ะคือสิบ่มีดอก
นี่เป็นยังไงขนาดน้องเนี่ยคนน้ำมือใหญ่ นี่น้อย
มาสิมาดูดน้ำใส่ขาวบ่มันนั่นน่ะ ดูดแถวๆสีไห้นะหัว มันแตกเกือบแห้ง แม่ปลาจะปล่อยบ่หรือว่าปลาดุกปลาคอบ้วนว้ายว้ายว้ายอะ
ปล่อยปลาชามทงว่ะ
ตามทรงแต่ผู้ หักป่านะมาว่าปลาดุกปลาคอเฮาว่า
ปลาดุกนะฝนบ่ตกนะอุ้ยเอาอันขี้งัวลงนะเป็นเหม่งบ่ลายได้ไม่ไปเอาคนตรง มันบืน มันก่อได้เหงี่ยงนะ
หมออยากลงเล่นบ่ฮาม เล่นบ่ เล่นน้ำบ่ แห้งกะเถอะเด้อ คันคอยหึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้คอยกัดอย่างเดียว บ่สนน้ำผ่าน้ำเน้น คันหึ้นแล้วคือกัดโลด เก็บ
ตุ้ม ตุ้ม
บ่หอดจักเทื่อดอกเทียงนะ โอ้ย
ว่าไล่ลงเลยเฮ้ย
หามหามมือ
ตุ้ม ตุ้ม ไปไป ไป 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 มันบ่มีน้ำแล้วบานนี่มันเบิดเลย เบิดน้ำแล้ว
เฮ้
แน่เบิดน้ำแล้ว
อันสิ มอสิเห็นนั่นนะอีกแล้วอันนี้ เล่นไปหาเขาอีกแล้ว งัวเด้อ หนูเห็นนะห้องบอกให้หมอนี่แล่นอุ้มแล่น <laughs> เห็นอ่าว
ไปอยู่ของย่านอีโบนี่นี่นี่ย่านอีโบนี่
บ่ได้ย่าน <laughs>
นั่นน่ะมันสิกินอีโบน่ะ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 
โจก <laughs> บ่แล้ว
อีโบสิกินคนละฮะ นี่เอาไปอีเอียงลูกนี่นี่นี่ นี่ ไปไปอีเอียงไป ไปไอ้กันให้อีเอียงเนาะลูกเนาะ เออให้อีเอียง
เอามา
ไป
แล้วผัดทีม
อีเอียงหิวแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยความประโยชน์
อีเอียงหิวแล้ว ไปยืนเห็นตารางนะเห็นคือเป็นที่ถึงนี่ได้
<laughs>
โอ้
<laughs>
เอามาให้อา อาสิป้อน ดีละเอิน
เฮ้ย มาอุ้มขึ้นนะเฮ้ย
ให้เอี้ยงลูก ให้เอี้ยง เอี้ยงหิวเลยนะ เฮ้ย หิวแล้ว
จับ จับมา
เอี้ยงหิวแล้วเฮ้ย
จับก่อน เป่า เห็นเป่าแล้วก็เป่าอีก
โอ้ย มันยาก
แน่
เอาตอนนี้ให้ เอาตัวนี้ให้
เอาในมือให้
พี่น้องจ้า เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ไปเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยินดีมีแฮง สมองสบอนเบิดสุขุสุคน บ๊ายบาย